ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สิบหก เอ้ย วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ หลังจากที่ผมเคยเว้าไปว่าถ้ามันลงกินหญ้าขนอยู่ข้างห้วยคือสิดี มื้อนี้มันได้ลองลงไปแล้วครับ กินหญ้าเขียวๆครับ ข้างห้วย หญ้าเขียวงามครับ เป็นหญ้าขน ว่านะเต็มอยู่ แล้งนี่บ่อดตาย ถ้าลงไปกินข้างห้วยเป็น เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าตอนนี้ตรงอยู่ห้วยนี่เขียวดีเนาะครับ แต่ว่าตรงอยู่ทางนอกนี่แหม มันแห้งไปแล้วเดะพู้นน่ะ แห้งเบิด นั่นน่ะหญ้าแห้งเบิดแล้ว แต่ว่าในห้วยยังเขียวดีอยู่ครับ นี่มากินในห้วย ต้องฝึกครับ ไล่ไล่ให้มากินอยู่ข้างห้วย แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเรื่องหนึ่งก็คือว่า มีแกะตัวหนึ่งกินน้ำในห้วยเนี่ย ลงไปกินหม้องนี้ท้องเสีย ท้องเสียแล้วก็สองสามมื้อมาก็ตายแล้วครับ ผมเลยสิพยายามบ่ให้มันกินน้ำในห้วยอะ ให้กินแต่หญ้า อ่า น้ำนี่มีหลายปัจจัยครับ เพราะว่าแปลงนี้เพิ่นเคยปลูกข้าวแล้วเพิ่นใช้ยาฆ่าหญ้าตลอดเนาะครับ ก็อาจสิมีส่วนให้ให้มันท้องเสียแล้วก็ตายในที่สุดได้ แต่ว่านี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับ ที่จริงมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ แกะได้ตายไปแล้วนะครับ กำลังสิใหญ่ แล้วก็มีโตอีแม่นี่คลอดมาใหม่ครับเนี่ยนะลูกน้อยๆยามก่อน สี่ห้ามื้อนี่ล่ะ หมานตัวผู้อีกแล้วครับ โอ้เห็นบ่มันแห้งเบิดแล้ว เมษาแฮ่งสิแล้งคัก แต่ว่าก็สิบ่เป็นกังวลเพราะว่าในห้วยมีหญ้าอยู่ครับ หญ้าเขียวอยู่ เนี่ยเนี่ยอย่าไปกินน้ำเด้อ นี่ก็ใหญ่แล้วตัวแม่ครับแล่นจั่นอยู่หนึ่งเอาเดี๋ยวพอผมขออนุญาตไปไล่ไล่ไปกินในห้วยคือเก่ากัน ครับก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แพะน้อยๆซุมนี้ได้อยู่นำเราต่อไปนะครับ ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ